ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นให้ท่านเข้ามารับฟังดวงชะตาของท่านได้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลจะได้โชคได้ลาภจะได้มีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งงานมีทั้งโชคทั้งลาภเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้น ประสบกับสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วชาวราศีตุลจะประกอบกิจการอะไรในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้จะส่งผลดีให้กับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากมายท่านคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านตัดสินใจได้เลยชาวราศีตุล ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบทเรียนกับตัวของท่านชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไร ในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ชาวราศีตุลในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ดีการงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดี ทำอะไรก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการงาน การงานถ้าหากว่าท่านทำในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าดีมั่งไม่ดีบ้างมีทำมั่งไม่มีทำมั่ง การเงินการทองก็มีบ้างไม่มีบ้างอดอดอยากอยากอยู่บางทีบางครั้งก็มีกินบางครั้งก็ไม่มีเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีต่อไปนี้ชาวราศีตุลนั้น ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าดวงของท่านนั้น มาแรงจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเพื่อนฝูงก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้เพื่อนฝูงก็จะนำพาดวงชะตาของท่านนั้นให้โดดเด่นบางคนก็ตกงานหรือว่าขาดงานอยู่ก็จะมีเพื่อนฝูงชักจูงและก็ชักโยงให้ท่านได้ไปทำงานที่ดีจะมีงานและมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าท่านจะไปทางไหนไปทางเหนือทางใต้ก็มีคนคอยช่วยดูแลรักษา ในเรื่องของการเป็นใหญ่เป็นโตอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนที่มั่งมีเงินทองอีกด้วยในช่วงนี้บางคนก็ร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาแต่ก่อนท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ก็จะเป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้ถือว่าดวงของท่านมาแรงเนื่องด้วยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีตุลจะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะทำก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ชาวราศีตุลนั้นจะได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพเจ้าเทวดาทั้งหลายจะเปิดทางให้ชาวราศีตุลนั้นได้มีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่าง บางท่านที่ไม่เคยมีงานในช่วงนี้ก็จะมีงานทำที่ดีจะมีงานที่ยั่งยืนและถาวรงานของท่านนั้นจะทำแล้ว ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังคนก็จะยกย่องเทิดทูนท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการก็ถือว่าเป็นงานที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอสิ่งที่ท่านคิดว่าจะไม่ได้ในช่วงนี้ก็จะได้มาโดยที่ท่านไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป สิ่งที่ท่านเคยรอคอยในช่วงก่อนนั้นก็จะสิ้นสุดลงได้ ในช่วงนี้ท่านเคยสมัครงานอะไรทำอะไรก็ในช่วงก่อนนั้นก็รอคอยแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน สิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในช่วงของ วันที่สิบสามนั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกหนึ่งดวงก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นเกิดความแข็งแกร่งและมีความ ที่เรียกว่าท่านอยากจะทำโน่นทำนี่มีความมนะสูงในเรื่องของการทำมาหากินท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนยกย่องท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านดีจะมีงานที่ยั่งยืนและถาวรบางคนนั้นชอบไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ก็จะมีโอกาสได้ไป ท่านตั้งใจอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จบางคนคิดอยากจะย้ายงานหรือจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันบางคนนั้นอาจจะไปได้งาน ที่ดีกว่างานเดิมหรือว่างานเก่าอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีตุลอย่างมากมาย ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะอยากได้ของแพงหรือว่าของที่มีคุณค่ามากๆชาวราศีตุลก็ย่อมทำได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ บางคนนั้นได้มีงานใหม่ๆเข้ามา บางคนก็ได้รับงานใหม่ๆที่เป็นงานที่โดดเด่นมีงาน ที่เรียกว่าแบบท้าทายทำแล้วจะมีชื่อมีเสียงอีกด้วยก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นประสบกับสิ่งที่ดีๆในช่วงนี้บางคนก็ไปทำโน่นทำนี่ก็มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาบางคนชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการ รับจ้างทั่วไปท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นท่านจะไม่ด้อยน้อยกว่าใครๆทั้งนั้นในเรื่องโชคลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีน ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นอีกมากมายในเรื่องของความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสด หรือยังไม่มีคู่ในช่วงนี้ท่านก็จะไปเจอเจอเนื้อคู่ของท่านที่เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงท่านจะได้พบปะสังสรรค์กันหรือว่าไปพูดจาพูดคุยกันตาม ที่ ท่านได้ นัดหมายหรือว่าได้เจอเจอกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการความรักของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางคนเพิ่งจะรู้จักกันใหม่ๆก็จะมีอัธยาศัยที่ดีมีความไมตรีซึ่งกันและกัน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและให้ท่านหมั่นทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีตุลให้แข็งแกร่งหรือว่าให้มีความรักที่กระชับเหนียวเหนียวแน่นอีกต่อไป ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าในช่วงนี้ก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีตุลท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังดียังมีโชคมีลาภบางท่านนั้นอาจจะออกไปนอกสถานที่ไปต่างจังหวัดก็จะได้โชคได้ลาภมาจากทางไกลก็มีบางคนอยู่บ้านเฉยๆก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่านเพราะว่าในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้การคบคนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะคบใครก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการที่เราคบเขานั้นเรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะซื่อตรงกับเราหรือเปล่าหรือเขาอาจจะคิดอะไรกับเราเพราะฉะนั้นการคบคนนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีสตุ้งสตางค์ มีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกแต่หากถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมให้ท่านคิดหน้าคิดหลังดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ ให้เขาไปในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าเราจะให้เขาก็ดูคนที่เรียกว่าไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ถ้าหากว่าเป็นคนจรหรือว่าเป็นคนไม่รู้จักหรือว่าเป็นคนนอกสถานที่อันนี้ท่านระวังไว้ให้ดี เราให้เขาไปแล้วเราอาจจะไม่ได้คืนก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินการทองมันเป็นสิ่งของที่เรียกว่าบาดตาบาดใจบางทีเงินของเราแท้ๆอาจจะมาทำให้ตัวเรานั้นต้องวุ่นวายได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าถ้าหากว่าเราไปไว้ใจคนที่อยู่ใกล้ตัวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วงนี้อาจจะมีการสูญหายได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคนที่จะมาหลอกลวงเห็นเรามีสตุ้งสตางค์มาพูดจาหลอกลวงเชิญชวนให้ท่านไปร่วมทำอะไรหรือว่าไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีการลงทุนร่วมกับเขานั้นแต่หากว่าเราไม่เข้าใจหรือว่าเราไม่ค่อยรู้เราก็อย่าไปตัดสินใจลงเพราะว่าถ้าเราลงไปแล้วเราจะเสียทีเขาอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการลงทุนลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนอันนี้ท่านระวังไว้ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีทั้งดีมีทั้งต้องระวังในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เข้ามารับฟังก็ถือว่าเป็นการโชคดีเราจะได้รู้แนวทางในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเจอเจอกันในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยอันนี้เราก็ต้องบอกกันซะหน่อยว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นในท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านก็ได้ บางท่านที่ไปทำงานหรือว่าออกนอกสถานที่อาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นก็ได้ในเรื่องของการเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรอาจจะมีการฟื้นหรือว่าเกิดขึ้นอีกก็ได้ในช่วงนี้ในเรื่องของความดันไขมันเบาหวานและภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังเขาไว้โรคประจำตัวของเราสำหรับท่านที่สูงอายุก็เหมือนเคยให้ท่านระวังการเจ็บป่วยในเรื่องของปวดน่องปวดแข้งปวดขาอันนี้หูตาพร่าฟางหรือว่าท่านจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับท่านที่สูงอายุให้ท่านระวังไว้ ช่วงนี้อาจจะต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องอุบัติเหตุก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนในท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีไม่ว่าจะไปเหนือ ไปใต้หรือว่าไปทางไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนให้ท่านระวังไว้การระวังนี้ ก็อาจจะจากหนักให้กลายมาเป็นเบาบางทีเราไม่ชนเขาเขาอาจจะมาชนเราอันนี้ถ้าหากว่าเราระมัดระวังก็จากหนักก็กลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้เมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี